สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส แต่อากาศไม่ค่อยจะสดใสสักเท่าไหร่ รู้สึกว่า ร้อนร้อนฝนก็ไม่ค่อยจะตก แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้อาวุธเฉพาะของฉันได้เข้ามาในตู้สุ่มนี่เลยที่เราจะพลาด <laughs> ข้าจะบอกความลับอะไรให้นะ ทุกคนอาจจะคิดว่า มันคือหาง แต่ความจริง มันไม่ใช่หาง มันคือ หาง สวัสดีครับทุกคนพบกับผมมอมี่เช่นเคยนะครับวันนี้ไม่ได้อยู่กับ ID 5 พยัคฆ์ไหนวันนี้เราอยู่กับ SR ตะวันนะครับเซิร์ฟเดียวกับ NBX นะนี่เดี๋ยวมาดูฟืบแล้วเราก็อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับวันนี้ ฝากกดลงกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับส่งผมไป 900,000 sub ไปล้าน sub ทีนะทุกคน ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ35 บาทต่อเดือนนะครับเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox หรือ onepunchman นะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับมา <laughs> วันนี้นะทุกคนอาวุธเฉพาะหมามันเข้ามาแล้วนะครับมันไม่ใช่หางนะจริงๆก็อย่างต้นคลิปที่ผมบอกไปนะมันคือ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดอาวุธหมากันนะอาวุธเฉพาะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวอาวุธก่อนว่าเรามีตัวอาวุธทั้งหมดกี่ใบคือตอนนี้เรามีตัวอาวุธเฉพาะ129ใบเท่ากับว่ามันพอนะทุกคน มันพอนะมาผมก็พร้อมแล้วที่จะสมกับอาวุธหมาชิ้นนี้มันเขียนว่าเครื่องประดับหอม <laughs> อันนี้นะทุกคนอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจัดไปที่10ใบแรกโป๊ะ บับมาดูว่าเราได้เศษเยอะไหม ได้เศษมา1เศษไอ้หยังวะ ไม่เป็นไรแล้ว skill ปีศาจมาอีก3มาจัดไปเลยอีก2ปุ๊บจับแบบทีเผลอเฮ้ยได้เศษม่วงมา2เศษถือว่าดีจัดไปรอบที่3โบ๊ะบ้า เศษทองอีก2เศษม่วงอีก3โคตรดีอันนี้ดีอันนี้ดีจะได้หมาแล้วจะได้5ดาวม่วงไวๆนะจะไปรอบ4โบ๊ะ รอบนี้ไม่มีเศษโคตรเกลือจะไปรอบ5บับ หลังๆเริ่มจะเกลือว่ะทุกคนแป๊บนึง หลังๆเริ่มเกลือเริ่มเกลือ <laughs> อ่ะจัดต่อฟึบ อันนี้ของจริงละของจริงละของจริง ไม่ใช่ละฮึ โอ้ได้มาอีกหนึ่งเดี๋ยว อันนี้ของจริงละโบ เฮ้ยได้มา2เศษท่ออ่ะตอนนี้เราสามารถรับหำได้แล้วเรารับหำก่อนเลย แล้วก็อันนี้จำเป็นนะไว้แบบทำคอสวินเวล10นะครับเลือดเราจะได้เยอะๆนะทุกคนคือนี่ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถตอนที่ยังไม่ได้ใส่ก่อนว่ามันทำอะไรได้นะ หมาเราก็ยังไม่ได้ปั้นนะทุกคนเป็น passive 1นะครับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอันนี้เครื่องประดับหางอันนี้มันทำได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบบธรรมดาก่อน นะตอนนี้ก็มันจะมีบอกอยู่ว่าอัพดาวแล้วจะได้อะไรนะแต่เราต้องอัพดาวแบบธรรมดาก่อนเดี๋ยวนะ การ์ดดาวเราจะพอไหมนี่ เราต้องอัพเป็น3ดาวก่อน <laughs> อ่ะ เฮ้ยพออยู่พออยู่พออยู่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท่าไม้ตายก่อน นี่ สร้างพลังโจมตี 150% 4 ครั้งนะทุกคน4 ครั้งนะอ่ะ4 ครั้งจำไว้นะ4 ครั้งนะ150 4 ครั้งเดี๋ยวเราไปดู อันนี้ ชึบชึบ 150% 4 ครั้งนะทุกคนจำไว้อ่ะอันนี้จาก150เป็น180 4 ครั้งเห็นไหม อันนี้เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจาก150เป็น180นะทุกคนแต่ประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงที่ skill ulti มันจะเท่ขึ้นเดี๋ยวเราไปดู skill แบบธรรมดาก่อนเดี๋ยวเราไปดู skill ในแบบของธรรมดาก่อนว่าเวลามัน ulti มันเป็นแบบไหนตอนนี้มีความรู้สึกไหมไม่มีอ่ะไม่มีเดี๋ยวเราไป test ก่อน เอาแบบธรรมดาว่ามันโจมตียังไงและก็ลองแบบมี ulti ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมลองกับอิทาจิแล้วกันเพราะว่าผมคือซาสึเกะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ หวดก่อนหวดธรรมดาไปก่อน ชืบ มา เอาแบบ คูณ1คูณ2คูณ3ดีด้วยคูณ2นั่นแหละอ่ะ ฟืบแต่ว่าเราต้องโดนเปิดก่อนแต่ตอนนี้เราเอาแบบเร็วๆก่อน ชืบ แสงไฟโจมตีมาฟึบ โบ โบบาโบบาแล้วก็โดนหวดจากย่อยำในหมัดเดียวตามอีกอ่ะเฮ้อเออเฮ้อหมาผมจะตายใจเย็นทุกคน เออจู่โจบ้าห้างมาแล้วจัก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 เออเฮ้อ มาในเวลาของฝั่งเราเอาคืนบ้าง ชืบเอาคูณ2พอจะได้เห็น ulti ไงทุกคนจะได้เปรียบเทียบกันนะครับมันก็เพิ่ม damage นั่นแหละเพิ่ม damage แต่ประเด็นคือ เราสุ่มแล้วนะครับถ้าเราจะให้ตัวละครเราสุดเนี่ย การที่จะขึ้น5ดาวม่วงเนี่ยมันต้องมีอาวุธเฉพาะครับจริงๆครับทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ การที่ทำตัวใดตัวหนึ่งขึ้น5ดาวม่วงคือว่าทุกคนต้องมีอาวุธเฉพาะหรืออาวุธ3ดาวนั่นเองนะถ้าเราไม่มีอาวุธเฉพาะนะครับเราจะไม่สามารถทำเป็น5ดาวม่วงได้ นี่แหละ มันคือข้อจำกัดนะครับข้อจำกัดที่เกมเขาวางมาให้นะถ้าเราไม่มีอาวุธเฉพาะคือเราจะไม่สามารถเฮ้ยหมาผมจะโดนใบไหมเนี่ยผมมาตีผิดคนไหมเนี่ย ถ้าหมาผมโดนใบนี่งานเข้าเลยนะทุกคน <laughs> อ่ะมา เดี๋ยวมันจะ ulti อะไรนักหนาก่อนเดี๋ยว หมาผมจะโดนใบก็จังหวะนี้แหละเนี่ยว่าแล้วโอ้ แล้วก็หวดแม่งแล้ว <laughs> ว้าวโดนใบทุกคน ให้ตายสิเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันไล่ ulti แล้วมันเอา ulti ไหม มันไล่ ulti อยู่ทุกคนมา ดูได้นะครับก็ให้ราชาทะเล ออก ulti ไปก่อนนะครับมาเดี๋ยวมาดูน้องหมาของเรานี่นะครับโจมตีดูฟึบฟึบอันนี้คือ skill โจมตีนะเฮ้ยแต่ว่าขนาดไม่มีอาวุธเฉพาะนะยัง11 ล้านอ่ะเดี๋ยวเราขอแยกข้ามแล้วไปใส่อาวุธเฉพาะกันทุกคนแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ส่งผมไป 900,000 sub พวกที่นะไปล้าน sub เลยดีกว่าล้าน sub เลยลูกพี่ผมจะได้ภูมิใจในตัวผมนะ เผื่อเอาโล่เอาอะไรมาโชว์ทุกคนไงดีปะ นี่อุปกรณ์หมาของเรานะสุดยอดมากอ่ะ เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเอามาบวกการ์ด buff อะไรก่อนน้องการ์ดพิเศษนี่โบ๊ะไป ชื้อพลังบวกมาอีก 20,000 กว่านะแล้วก็เลือดเด้งกระโดดนะทุกคนเลือดเด้งกระโดด มาเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องหมามีอาวุธมันจะรุนแรงขนาดไหนเดี๋ยวไปหวดกับบักอันเมื่อกี้เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ใครนะอิทาจิใช่ปะตอนนี้เราใส่เป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> เดี๋ยว อิทาจิยุใส่วะ นี่ไงมาเดี๋ยวมาคอยดู ulti กันนะครับทุกคนว่ามันรุนแรง รวดเร็ว ว่องไว เวลามีหำมันจะโหดขนาดไหนมา เดี๋ยวเราเปิดคูณ3ไปก่อนเพราะว่าเราโดนเปิดไงเราต่อให้แบบให้เขาเปิดเลยนะแต่ข้อดีของหมาก็ทุกคนคือแบบว่า ถ้ามันเอาไปตะปบพวกกระบองเนี่ยกระบองถ้าโดนตะปบด้วย ulti จากหมานะคือกระบองมันจะไปปั่นได้ตัวเดียวทุกคน คือมันห้ามพวกไล่อันตรง ulti เว้ยคือแม่งดีเว้ยแล้วคือมันแรงด้วย ยิ่งใน real time นะหมาน่ะหมาตะปบ tank top อ่ะจะตายนะเว้ยทุกคน หมามันตะปบ tank top แรงจัดเลยนะ คือแบบเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเล่น tank top กันแล้วนะเขาแบบถ้าใครมีหมา part 2นะเขาถอด tank top ออกไปเลยนะเขาเอาหมามาไล่ตะปบอ่ะตะปบพวกราชาทะเลพวกแบบราชาใต้ดินแบบ ออก ulti ไม่ได้อ่ะ แบบรุนแรงมากนะทุกคนนะ อ่ะแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอฝั่งเราได้ ulti คืนนะเดี๋ยวเรามาดู skill น้องหมากันนะ อันนี้ก็คำสั่งทำลายล้างจากเกียร์โรมานะทุกคนนะ โดนเทียน โดนเทียนไอ้นี่มันเอาเทียนมาตุ๋ยเราใช่ไหมเนี่ยมันเจอหำเราตุ๋ยหำหมา <laughs> มันเจอหำหมาของเราอ่ะอันนี้ผมก็จะทำแบบ slow motion โซนิกผมก็หวดไปเดี๋ยวเอาโซนิกตีธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวมันกินลูกไฟนะไปราชาทะเลเดี๋ยวม้าเหล็กโจมจะฝั่งตรงข้ามมาก่อนนะผมไม่ได้เล่นนักทีหรอกดูเอา จากกะเล่นคนเดียวเลยมั้งไม่ให้ใครเล่นเลยมั้ง <laughs> กะว่าจะเล่นคนเดียวคือไม่ต้องแบ่งใครเล่นละชีวิตนี้ แบ่งผมเล่นบ้างก็ได้ผมขยับบ้างก็ได้พี่ มา เมื่อกี้ประมาณ11ล้านใช่ไหมทุกคน damage น้องหมาของเรา11ล้านใช่ไหมขนาดเรายังปั้นไม่สุดนะไม่เป็นขอบแดงไม่เป็นขอบทองไม่เป็นขอบอะไรนะอ่ะมาดู skill นี่นะครับมันก็จะเป็นขวดแบบมีแบบฟุบฟับฟุบฟับเยอะขึ้นนะทุกคนหูยเกือบ20ล้านทุกคนขนาดของขึงเราไม่ได้ปั้นนะแรงนะถือว่าแรงขึ้นมากเลยนะครับจาก11ล้านอ่ะขึ้นมาเกือบ20ล้านถือว่าแรงจัดๆนะนี่ครับหวดอีกแล้วนะครับถ้า combo กับราชาทะเลนี่คือแบบโกงจัดนะดู โบ๊ะ ถ้าคิดทุกดอกนะผมว่า20ล้านอ่ะถึงได้ถึงอยู่นะแต่ว่าอันเนี้ยหมาเรายังไม่ได้ปั้นไงทุกคนแค่นี้ก็โหดแล้วครับแค่นี้ก็โหดละโหดมาก นี่เป็นไง โคตรโหดโคตรอันตรายเป็นไงทุกคน ผมบอกเลยว่าใครที่สุ่มหมามานะต้องสุ่มอาวุธเฉพาะด้วยนะเพื่อความแบบโหดสุดปีอ่ะ มันจะโหดร้ายทารุณมาก แล้วหมาคือแบบตะปบเม็ดหายหมดอ่ะจริงๆเนี่ยอย่างเมื่อกี้อัศวินโดนไป2ทีใช่ป่ะเนี่ยดูเม็ดไม่มีแล้วนะ เม็ดไม่มีแล้วนะเนี่ยเทียบกับตัวอื่นเนี่ยพวกโกเคซงโกเคสึที่ยืนอยู่เนี่ยเห็นปะเม็ดยังเหลือแบบอย่างละ4อย่างละ5อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะแต่อัศวินกับเพื่อนนี่คือจะตายแล้วนะครับทุกคนเห็นปะ เนี่ยเม็ดมดกระจายแบบจะตายให้ได้อะผมบอกเลยว่าจะตายให้ได้แล้วมันโกงมากนะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะชนะเหมือนเดิมไหม ถ้าเรากดข้าม ฟึบฟึบเอ้า <laughs> เดี๋ยวตอนเดียวไม่ใส่อาวุธทำไมชนะทำไมตอนใส่อาวุธแล้วเราแพ้เป็นไปได้ไงครับเนี่ยทุกคนโอ้โห <coughs> ให้ตายสิให้ตายสิเดี๋ยวเรามาลองดูนะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากลองจริงๆอะผมอยากลองตัวลุงเว้ยทุกคนแต่ประเด็น ตัวลุงอะ เขาอะตัวอาวุธเฉพาะยังไม่พอไงแล้วเขายังไม่ตื่นไงยังไม่ตื่นแล้วลุง210เขายังไม่เติมเว้ยก็คือผมก็เลยลองกับตัวลุงไม่ได้ผมก็เลยต้องมาลองตัวนี้แทนผมอยากจะลองแบบว่าถ้าผมใส่ป่าเถื่อนอะเวลาหมาตะปบอะมันจะทะลุหลังไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าทุกคนทุกคนว่ามันจะทะลุหลังไหมถ้าผมใส่ป่าเถื่อนนะ ป่าเถื่อนโจมตีเปอร์เซ็นต์มีไหมเนี่ยเดี๋ยวผมหากัน มีโจมตีอัตราคีไม่เป็นไรใส่ไว้ก่อนนะครับใส่ไว้ก่อน ให้มันเป็นเซตป่าเถื่อนทั้งเซตอะผมอยากรู้ว่ามันจะตะปบทะลุหลังหรือเปล่า HP damage คีโจมตี damage คีโอ้โหมีแต่ damage คีหรอ อ่ะใส่ไปก่อนก็ได้ใส่เป็นคีก็ได้ อยากรู้อย่างเดียวว่า ถ้าใส่ป่าเถื่อนมันจะทะลุหลังไหมถ้าสมมติว่ามันทะลุหลังทุกคนก็สามารถแบบ set item เป็นป่าเถื่อนก็ได้นะถ้าใครที่มีป่าเถื่อนแบบโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือว่าพวกโจมตีความเร็วอะผมคิดว่าใส่ได้นะ เดี๋ยวผมลองก่อน ขอลองก่อนว่ามันตะปบทะลุหลังหรือเปล่า ชึบโจมตีความเร็วเหรอ HP อัตราลด damage โจมตีอัตราลด damage HP ความเร็วโจมตีเร็วแล้วกันมา อ่ะ นี่นะ ตอนนี้ผมลองใส่เป็นป่าเถื่อนนะครับทุกคนมาดูกันว่ามันจะทะลุหลังไหมนะเดี๋ยวไปหวดคนอื่นดีกว่าคนนี้เขามีเกียร์โลอ่ะผมว่าหมาเราน่าจะโดนใบแล้วก็ ไม่ได้ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดอะ ผมว่านะ จะไหวอะนาคินไหมเนี่ย เฮ้ยอนาคินเนี่ยเราอย่าไปกลัวดิวะเราคือดาร์ธเวเดอร์มา คอยดูกันนะครับทุกคนว่า มันจะทะลุหลังไหม โบ๊ะโบ๊ะคอยสังเกตที่คูณ2นะที่คูณ2นะ มาเราเปิดไปที่ฝังสี่เงาโซนิกของเราพาชึบพาพาพูพาพู16 ล้านนะครับ ดูเมสโซนิกจะล่วงละมา โจโจบ้าข้างนะครับต่อยไปที่เกียร์ริวการชุบนะ มา เด้งกระโดดนะทุกคน มันฟาดไปที่โกแค่สื่อใช่ปะแต่ว่ารูปมันเป็น damage เดียวไงประเด็นเธอไม่รู้ตอนนี้สังเกตเลือดแทงท็อปแล้วกันว่ามันมีเม็ดเกินมา2เม็ดก็คือ2จุดหลังนะ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าต้องคอยสังเกตดีๆว่า อ่ะ คอยจำเลือดแทงท็อปไว้แล้วกันนะครับเมื่อกี้ ว่าเลือดแทงท็อปมันจะหายไปไหม ฝังสีเงาไว้ โบ๊ะ ปาบ แล้วก็ขึ้น super telekinetic นะครับจากฝั่งเรา ฟูมาแล้วโดนกาโลเกามานะครับกาโลเกาสวน แล้วก็แทงเท้าระเบิดจูโจมานะครับปาไปที่แถวบนของเรา ปั๊ม6.5 ล้านไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอกนี่นะจำไว้เลือดมันมี2เม็ดนะ เลือดแทงท็อปเกินจาก เนี่ยเม็ดเกินมาจากเลือด2เม็ดนะทุกคนแล้วก็จำไว้ว่าเลือดโซนิกเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมกด auto ก่อน ผมอยากรู้ไงว่ามันจะทะลุหลังไหมเวลามันตะปบแล้วโซนิกตอนนี้เหลือทั้งหมด3เม็ด 3 เม็ด อันนี้เกินมา2จำโซนิกแล้วดีกว่านะจำโซนิกดีกว่านะทุกคนนะ3เม็ดนะถ้าสมมติว่าเราตะปบกาโร่ใช่ป่ะตบกาโร่ปุ๊บแล้วโซนิกจะเลื่อนลดไหมโอเคไหม เดี๋ยวผมลองตะปบกาโร่ดูนะว่าไอ้3เม็ดเนี่ยมันจะเหลือ2เม็ดไหมไป นี่ก็คือการทดสอบนะครับจากเซตปลาเถื่อนป้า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 10 ล้าน ไม่ทะลุทุกคน เฮ้ย หรือว่ามันทะลุแต่มันเหมือนมันจะไม่ทะลุเลยผมว่านะแต่เมื่อกี้เหมือนมันโดนสะท้อน แต่มันไม่ทะลุ ไม่ทะลุแต่เอาจริงๆอ่ะผมว่าเซตป่าเถื่อนเนี่ยเป็นเซตที่แรงที่สุดแล้ว ป่าเถื่อนโจมเปอร์เซ็นต์อ่ะ ผมว่าแรงที่สุดละ เฮ้ยหรือว่ามันอาจจะทะลุก็ได้นะแต่จริงๆผมว่าใส่ป่าเถื่อนแรงสุดขนาดด้วงพวกอะไรอ่ะใส่ป่าเถื่อนอ่ะ ต่อยแรงมากนะแรงมากนะครับใครมีเซตป่าเถื่อนเนี่ยเอามาใส่ได้เลยนะเซตป่าเถื่อนมันก็แปลงเป็นพวกเซตพวกจักรกลได้นะใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นจักรกลได้ไหม เดี๋ยวผมดูก่อน ถ้าป่าเถื่อนอัพเต็มมันจะเป็นจักรกลได้หรือเปล่า เป็นจักรกลยิงด้วยนะครับเป็นจักรกลนะ ดีนะ เนี่ยสมมติว่าเราทำเป็นจักรกลใช่ไหมมันก็จะลด damage ที่ตนเองได้รับ 30% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกับเลือดอีกอย่างละ10นะทุกคน นี่ผมว่าดีนะดีแต่ว่าใส่ปลาเถื่อนคือดีหมดนะครับสำหรับตัวโจมตีอ่ะดีหมดยุงยังใส่ก็ดีครับดีแต่ตอนนี้คือเรา ใส่เป็นเซตอะไรไว้ก่อน <laughs> ทั้งหมดเอ้า ก็ทั้งหมดแล้วนี่แล้วทำไมของมันไม่มีล่ะ พวกดาวของมันไปไหน นี่ไง เขาใส่เป็น HP ความเร็วเหรอใช่เหรอจริงเหรอ ผมก็หลอย ID เขามานะ <laughs> ผมหลอย ID เขามานะครับแต่มันอาจจะทะลุก็ได้นะทุกคนมันอาจจะทะลุก็ได้เพียงแต่ว่า ปลาเถื่อนที่เราใส่ตะกี้เนี่ย มันไม่ได้อัพดาวเว้ยทุกคน มันก็เลยไม่แรงแต่แล้วมันก็ไม่ให้โจมตีเปอร์เซ็นต์ล้วนด้วยไงเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นโจมตีคิโจมตีเร็ว อะไรแบบนี้ไงมันไม่ให้โจมตีเปอร์เซ็นต์หมดไงแต่ถ้าสมมติว่าทุกคนมีป่าเถื่อนแบบโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเงี้ย แล้วอัพดาวเต็มผมคิดว่าก็อาจจะทำให้มันทะลุจากเป้าหมายด้านหน้าไปด้านหลังก็เป็นไปได้หรือทุกคนมีและอาจจะลอง พอลองเสร็จสามารถมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์ขอบคุณครับที่เราชมจนจบแล้วก็ขอบคุณเจ้าของ ID ที่เอามาให้ผมสุ่มด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับฝากส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1 ล้าน sub แล้วก็ช่องมอร์มิ่งช่องหลักผมเองนะครับไป 5,000 sub ทีนะขาดอีก100 กว่า sub ก็ 5,000 sub แล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อน bye bye ครับผม